แก่ศีลธรรมเพิ่นเว้าสิพ้นบ่วงพญามาร แก่ศีลธรรมที่สำราญอยู่สวรรค์บัดตายแล้ว แก่สุราอยู่ในแก้ว สิดึงเฮาเนี่ยให้ลงต่ำ สิดึงเฮาสู่กำเมืองพื้นนรกไฟพุ้นตั๊ว แก่มื้อใดก็แก่ได้ อย่าสิแก่ในทางเสียนะครับผม แก่เค็มหลายเกินไป แก่เกลือนะครับ เค็มท้อง แก่ทางคาทางข้องแนวบ่ดี บาปสิไล่ให้แก่ดื่มนะครับ ให้แก่ดีตื่มไว้ก็เลยได้ตั้งแต่ครับบุญท่านตัวพี่น้องเอ๋ย เหล้านะครับ แก่แป้งเกินขนาดเนี่ยก็บ่พอดีเด้ บาดหามีการกินเนี่ยครับ สิบ่พอดีดำ คือสาวคนงามก็คือนั่นนะครับ แดงหลายปากใจวายใจวาย แม่นบ่ซั่น นุ่งเขินหลายเลยครับ จนว่าเหี่ยน เคียนก้นเบิ่งบ่งาม พอปานข้าวขาดน้ำครับ มีตั้งแต่เฉาตายนั่นแล้วครับผม นุ่งเขินหลายก็เสียคนดากม่นครับ ปานครับของบึ้งพุ้นเด้เพิ่นว่า เรื่องหยังแน่พ่อใหญ่ ห้อยเว้าเรื่องเหล้าแก่แป้ง เกินขนาดมันก็บ่ดีก็ยังว่า บาดหามีการกินครับ สิบ่พอดีดำ สาวคนงามก็คือนั่นครับ แดงหลายปากใจวายนั่น นุ่งเขินหลายจนว่าเหี่ยนครับ เคียนก้นเบิ่งบ่งามเด้ครับ พอปานข้าวขาดน้ำครับ มีตั้งแต่เฉาตาย นุ่งเขินหลายก็เสียคนดากม่นปานก้นบึ้งนะเพิ่นว่า งัวควายเฒ่ายามตายก็มีค่าเด้พี่น้องเอ้ย มันบ่คือคนเด้ งัวควายตายแล้วครับ มันมีค่า ยังเอามาชำแหละเนื้อกินได้ครับ ส่งขายหมดละ คนเฮาทุกเขตค่ายตายแล้วกี่เผาฝังตัว เพราะว่าเนื้อหนังเป็นของเหม็นกว่าสัตว์สาเชื้อ บ่มีเหลือจักกะหน่อย กินกันในครับทางอื่น เบิดหลายหมื่นครับ บ่แม่นน้อยเด้ ฆ่างัวก้อยครับ เหล้าหมื่นปลายพุ้นนะ กินกันทุกเขตค่ายว่าตั้งแต่มีงานศพ การไปเห็นไปพบเนี่ยครับ ว้าย แม่นนะครับ กินบ่มีอั้น กินกันเบิดวันเบิดมื้อ ท้องบกลงนะครับ พันกินต่อ กินพอๆ บ่ย้านละอายบ้างก็ยอมไคเนาะ การเล่นโบกเล่นไพ่หมู่นี้ครับ กุ้งไก่ไฮโล ไปเล่นกันเป็นฝูงๆ นะครับ บ่อายพอดี การกู้เงินยืมหนี้ไผมันก็บ่ได้ว่า เล่นเอาซะยังมื้อตาจื้นครับ บ่ได้นอน เฮ็ดให้เดือด เฮ็ดให้ร้อน เบิดหมื่นก็ยังมี อาจสิเบิดแสนนะครับ บัดหางานศพแล้วก็มี ไปเบิ่งแถวพุ้นทางพุ้น ลงกันบั้งละหมื่นละหมื่นไปเด้ บ่แม่นลงน้อยๆ เอ้า สาวน้อยครับ ผู้บ่าวเฮียงนะ ไปเบิ่งแถวเขตเบื้องบ้านท่าวังผาพุ้น โพนพิสัย หนองคาย บึงกาฬครับ ทางใต้พุ้น คันคนตายก็มีเล่นครับ ตามไปแล้วเห็นบ้านท่าเดื่อหมู่นี่นะ นครพนมเขตท่งโขงกั้นกับฝั่งโขงหมู่นี่แม่นเบิดนะครับ มุกดาหารเขตส่ง ก็เล่นเก่งคือกัน ทางดอนตาลดงหลวงครับ เขตผู้ไทยแถวเนี่ย คำชะอีก็มีครับเล่น คันคนตายครับเล่นไพ่ใหญ่ เขตสกลพวกแงวครับ แถวนี้พันแฮงหุ่น กาฬสินธุ์บ้านผู้ข้าพุ้นติหวาย บ่ต้องกล่าวถึงเลยครับ คัก กาฬสินธุ์ก็ได้ เล่นเก่งบ่มีถอย สารคามเมืองเกินนะครับ เก่งหลายแถวนี้ ว่าแต่มีคนล้มตายลงเล่นกันใหญ่แหละครับ จั่งแม่นโบกแล้วครับ ไพ่ไฮโลกุ้งไก่กาแล้ว พวกผู้หญิงแม่ป้านั่นเล่นเก่งเกินซ้าย เบิดแล้วขายมูลเดิมพ่อแม่ปันเอามาไว้ พ่อแม่ปันมูลให้ขายไปก็บ่ได้ว่าแล้วครับ ขายมูลเดิม แม่ป้าขายมูลเค้าพ่อแม่ปัน บ่ว่าแต่เท่านั้นเด้ครับ ขายไปทั่วเมืองสุรินทร์นะครับ บุรีรัมย์แดนดินบ่อนภูครับ พนมรุ้ง ให้มันคนตายก็มีหยุ่งครับ การพนันอันดับหนึ่งเลยล่ะ ศรีสะเกษมันแฮงฮ้ายนะครับ พวกแถวกันแล้วครับ เว้าภาษาไทยกลางครับ ว่าซอยเขมร พวกหมู่เนี่ยครับ แถวไทยกลางแถวเขมรหมู่เนี่ย ยุ่งกัน เมืองอุบลก็มียุ่งครับ คันคนตายครับ บ่ได้ว่าเด้ เมืองอำนาจก็ดังนั้นนะ อยู่ซูนก็ครับ ยโสพุ้นครับ ถิ่นบั้งไฟพุ้น นอกจากนั้นไปเบิ่งอีสานเหนือเด้อ ทางอุดร ขอนยาง ป่ากระเจียวครับ แมงอีฮ้องพุ้นล่ะครับ ขอนแก่นทองก็มี เล่นยามคนตายครับ เป็นตาหน่าย เล่นกันทุกเขตค่าย บ่คือกี้ครับ ก็ซ่างมีแหละครับ การพนันสมัยซุมื้อนี้เนาะ ความชราความเฒ่าชาวอีสานเขาเอิ้นแก่นะครับ พี่น้องเอ้ย ให้รักษาไว้แน่ รักษาความแก่เฒ่าเอาไว้ เพื่อเจ้าของนั่นละ เฮ็ดให้ถืกให้ต้อง เหล้าปลากัญชาผีขอให้เซาสติ อย่าสิกินให้มันยุ่ง รักษาพุงของครับเฮาไว้ รักษาไตอย่าให้มันเสื่อม รักษาปอดและก็ม้ามให้คงที่ ท้องอย่าพำอย่ามานเด้ คันกินเหล้าสิเป็นเฒ่าต่างต้านครับ บ้านสิห่างไกลสวน คันสิเป็นขวนก็สิเป็นเนี่ยครับ เพ ฝ่าฟืนบ่มีได้แล้ว แนวหมู่นี้ก็ได้ แนวคนเฒ่ารักษาเคราหรือว่าหนวดเด้อ อย่าไปอวดว่ากูยังหนุ่มแน่นครับ คะนองบ่แม่น ตั้งที่แท้นะ แนวคนแก่นะครับ อย่าคุยโว้ รักษาตัวเจ้าของเสียให้ห่างมากันได้ รักษาตัวเอาไว้ให้สมเฮานะครับ เป็นคนแก่เด้ คันรักษาบ่ได้เขาสิเอิ้นนะครับ เฒ่าห่าผีเด้ จักหน่อยหนึ่งมันยากเนาะ